หลายคนสงสัยว่าโปรแกรม Ultraformer กับโปรแกรม Oligio แตกต่างกันยังไงบ้างคะ
สวัสดีครับ หมอดิวนะครับ นายแพทย์ปฐมภพ พลกิติครับ เรียกว53236 ครับสำหรับโปรแกรม Ultraformer นะครับ จะเป็นพลังงานที่เราเรียกว่า MMFU ครับ ส่วนโปรแกรม Oligio นะครับ จะเป็นพลังงานที่เราเรียกว่า Monopolar RF ครับ การทำงานของทั้ง 2 โปรแกรมนี้จะต่างกันเล็กน้อยครับ พลังงานที่เรียกว่า MMFU นะครับ จะเป็นการยิงในชั้นที่ลึกลงมาครับ ประมาณ 4.5 มิลลิเมตรและ 3 มิลลิเมตรเพื่อกระตุ้นโครงสร้างที่เราเรียกว่า SMAS ครับ โครงสร้างนี้จะช่วยยกหน้าให้ยกขึ้นได้ทำให้หน้าเราเนี่ยมีความวีขึ้น ส่วนถ้าเป็นโปรแกรมที่เรียกว่า Monopolar RF ตัวนี้จะเป็นพลังงานความร้อนที่อยู่ชั้นตื้น แล้วให้ซึมลงมาชั้นลึกครับ อันนี้จะค่อนข้างโดดเด่นในการทำให้ผิวเราเนี่ยมีความกระชับครับ พูดง่ายๆว่าตัวหนึ่งยก ตัวหนึ่งกระชับ ถ้าทำได้ทั้ง 2 ตัวก็จะเป็นยกและกระชับครับสำหรับใครที่สนใจโปรแกรม Ultraformer หรือโปรแกรม Oligio สามารถเข้ามาปรึกษาได้ครับที่ Cosmo Clinic ตอนนี้เรามี 3 สาขาครับ สาขาเพชรเกษม สาขาห้วยขวาง และสาขาบางนาครับ